ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าสุ่ม Hayate ชางกิรา ไปเล่นกันดูดิ คุ้มหรือเปล่า Hayate ตัวนี้เป็นนักสร้างเมืองเหรอ เฮ้ยนี่มันเป็น skin ที่มีความยิ่งใหญ่มากเลยเนี่ย เจ็บเยอะนะ แต่กูอยากแปลงร่างเป็นเพนแล้วกูสับพวกมึงจริงๆ ไอ้เชี่ย อ้าวตายหมดไอ้เหี้ยกูตายด้วย กูตาย แพ้มาเยอะแล้ว ขอลองป่าบ้างดิไอ้สัตว์ เฮ้ยตีเสมอเปล่า เอาเลยครับทุกคนตอนนี้ก็อยู่กับช่อง Chicken V นะครับผมตอนนี้ผมก็อยู่ที่หน้าล็อบบี้นะครับวันนี้เราจะมาสุ่มคูปองเอ้ยสุ่มคูปองสิวันนี้เราจะมาสุ่ม skin Hayate ที่เพิ่งเข้ามาเฉลิมฉลองเทศกาลตรุษจวนทุยตรุษจีนทุยถูกแล้วตอนนี้ผมมีคูปองอยู่ แปดพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับเขาบอกให้ไปที่ร้าน ค้า
Polish your weapon
แล้วเราไปหาไฮยาเตะนี่ไงกล่องป้ายประกาศ
with knowledge.
Hayate original มั่วซั่วไปหมดแล้วตอนนี้ สุ่มป้าย Hayate ก่อนละกันละกัน สุ่มทำไมไม่ซื้อไปเลยวะ
Call my name if you need help.
ป้ายประกาศ origin
Singer with just With this blessing of
อะไรกันเนี่ยทำไมมันได้ยากงี้ สงสัยต้องซื้อหลายอัน ร้อยห้าสิบพอ สิบเจ็ดป้ายประกาศน่าจะได้แล้วนะ ไม่ได้เป็นไปได้ยังไง เอาอีกร้อยแปดสิบ ได้มาแล้วครับป้ายประกาศ origin พี่หมดไปทั้งหมดสี่ร้อยคูปองมั้งน่าจะได้นะ ได้มาแล้วนะครับ
Polish your weapon.
ไหนไฮยาเตะไหน ไหนครับไหนไหนไหนไฮยาเตะมึงมีไหม พิมพ์มาดิไหน แอบซับซ้อน นี่หรือเปล่า ก่อนอื่นที่เราจะไปสุ่มกันเราก็มาดูกันก่อนเลยละกันว่ามันมีอะไรบ้าง
May the spirits of heaven and earth
เน่ผม กดมาถูกแล้วใช่ไหม
bless this place.
เฮ้ยเป็นการหา Hayate ที่ซับซ้อนซ่อนมากกว่าผมจะหาเจอ อ่านี่คือออร่าเวลามีคนมาอยู่ใกล้นะ normal attack ดูก่อนว่าน่าซื้อหรือเปล่า เฮ้ยสวยว่า ไอ้เชี่ย ช่วงนี้ผมชอบเล่น Hayate ด้วยนะเฮ้ยสไลด์ชเวบด้วยเหรอเฮ้ย โอ้โห กูพูด เฮียโคตรสวย Oh no my god สวยเกิน หากคุณมี skin ต่อไปนี้จะช่วยเพิ่มการได้รับครั้ง เราต้องมี skin ซานิสก่อนอ่าเราถึงจะได้เปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้น เอาเลยครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าสุ่ม Hayate ชางกิรา ตอนนี้เรามีอยู่ เจ็ดหกเก้าแปด ไปกันเลย สองร้อยเจ็ดสิบคูปองวิแค่หน้าสุ่มถือว่าสวยที่สุดที่ผมเคยสุ่มมาเลยนะ อ่าได้รับชิ้นส่วนมานะครับผมก็รวมแล้วก็ได้ห้าร้อยเก้าสิบสี่ชิ้นอืม อืม ลูกแก้วเฮียอะไรวะเนี่ยไม่เคยเห็นเล่นด้วยรอแป๊บ อ่าได้รับมาอีกอันแล้วครับผม ต่อไม่สำเร็จกูรู้นะ มึงไม่เคยให้กูสำเร็จอยู่แล้ว โอ้ยเฮียหมดเยอะแล้วเนี่ย โอ้ย เฮ้ยได้มาหนึ่งใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยเหลืออันเหลืออันเหลืออัน เหลืออันเดียวเท่านั้นครับตอนนี้ โอ้ โอ้ยอุ้ยเอาไอ้เหี้ยกูจะดูโถ โอเคครับน้องๆตอนนี้เราก็ได้ skin Hayate มาครอบครองแล้วนะครับด้วยความที่เกลือมากเราก็ได้ไปทั้งหมด สี่พันสามร้อย คูปองโดยประมาณนะโดยประมาณ สี่พัน กว่าคูปองไปเล่นกันดูดิคุ้มหรือเปล่าใครเชิญมาเนี่ย
พี่วี <laughs> พี่วีหรือว่าใครอ่ะพี่วีหรือน้องพี่วีอ่ะ
ว่า
<laughs>
พี่เองครับว่าไงครับน้อง
เออพี่วีหรือน้องพี่วีอ่ะ
อะไรนะครับพูดว่าอะไรนะ
<laughs>
Welcome to Sumeru.
เฮ้ยหนูกวนปะเนี่ย
ไม่ได้กวนนะครับพี่กำลังว่างอยู่พอดีเลยกำลังจะนอนเลย
เออหนูอ่ะลุง
อะไรนะ
กดนะอือฮึ <laughs>
แป๊บนึงพี่รับ skin ก่อน โอเคครับตอนนี้ผมก็โดนเชิญมานะครับ
พี่วีจริง <laughs> พี่วีตัวจริงเหรอเอ้ย
เอาเลยครับตอนนี้เราก็อยู่กับ skin Hayate ทองเหลืองอร่ามอืม เฮ้ย Hayate ตัวนี้เป็นนักสร้างเมืองเหรอประมาณว่าเขาเป็นแบบเหมือนยักษ์ผู้สร้าง multiverse แชงกิล่าหรือเปล่าเนี่ยเนื้อเรื่องมันประมาณนี้เลยป่ะของ skin น่ะใช่ไหมเป็นผู้สร้างเมืองบ้ากำลังต่อจิ๊กซอว์เฮ้ยนี่มันเป็น skin ที่มีความยิ่งใหญ่มากเลยเนี่ย มาแล้วเฮ้ยกูนึกว่าไอเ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 อไอรีชัดๆใช่ไหมถ้าออกมานี่ไอรีชัดๆไอรีหรือตูเลนวะ อืมกูอยากลำมึงมากเลย โอ้ย อ้าวตายหมดไอ้เหี้ยกูตายด้วย ลอยเหมือนตูเรนผสมไอริ แต่ตอนลอยอย่างเงี้ยเป็นตูเรนเลย ตอนว่ายเหมือนไอ รินี่ถือ
For what you've fulfilled throughout the past,
บอลอะไรไว้ด้วย ก็สวยนะ
I hereby bestow blessings upon your life
แต่ ว่าสีจืดไปหน่อยวะ สีพาสเทลพาสเทล
into the new year.
ตอน warp ก็
Auspicious clouds!
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อ้ายเฮ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยรำคาญว่ะ
Auspicious clouds!
กูตาย
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Everyone is anticipating our blissful arrival.
กูตายวะ ระวังระวังระวัง โอ้โหพี่ว่าแล้วหนูเดิน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อืมโดนล่อซื้อ เจ็บเยอะนะ
Let
เจ็บเยอะนะแต่ อือกูอยากเป็นเพนแล้วกูสับหายมากเลยกูอยากแปลงร่างเป็นเพนแล้วกูสับพวกมึงจริงๆไอ้เชี่ย เหมือนทุกตัวเออ skin นี้เหมือนทุกตัว
I do not attend to Sumeru affairs unless I have to.
ยกเว้น ฮายา
Sumeru welcomes all.
เชี่ยไม่มีตายเกิดสัตว์เอ้ย หมดตีเฮีย
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
แพ้มาเยอะแล้วขอลองป่ามาดิไอสัตว์แพ้แม่งทุกเกมตั้งแต่กูได้ skin มา สามสี่ เกมกูแพ้ทุกเกม
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี เตรียมตัวให้พร้อม ศัตรูจะปรากฏตัวในอีกห้าวินาที สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
หมดไปเท่าไหร่ครับ สี่พันสามร้อย ครับ หมด ไปสี่พันสามร้อย
Unless I have to.
แพ้ทุกเกมด้วยครับยืนเลนมาสี่เกมแพ้ทุกเกมกูจะ รั่วเอ็ม
I know
วี พี เกือบ ทุกเกมนะ
very hard.
เย้ย มาดิ ใครตายอ่ะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
หมีแพนด้า
Stars aligned!
เปิดมาดีเปิดมาดีเกมนี้พอเข้าป่าแล้วเปิดมาดี
There will be consequences to your every word and action.
จบแล้วไม่ดูใต้เท้าเลย
Stars aligned! Stars aligned!
โจมตี สุกะ
แอคจังอ่ะ อ้าวแอคจังอ่ะ แอคจังอ่ะครับ
An enemy has been defeated.
เฮ้ยมาหน่อยไอ้วิลากูไปไหนวะไม่มาปิดไว้สัตว์เอ้ยติดคือ โอ้คิวเลนมา
Double kill.
กูตาย โอ้วีล่า
An ally has been defeated.
โอ้มันไปเล่นไหนมาวะ
An ally has been defeated.
Wines back in Sumeru.
มันไปเล่นกับใครวะเล่นกับหมีเหรอ
An enemy has been defeated.
โอ้ยเฮียกูรีวิว skin เว้ยเล่นอะกูหน่อยกูขอร้องแหละกูกราบส้นตีนเนอะให้กูได้เกิดบ้าง
An ally has been defeated.
Stars aligned!
Trying to run away. You have defeated an enemy.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี โจมตี
You have defeated an enemy.
เออ เล่นแค่เนี้ย อย่าไปบนทำ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. Enemy ultimate.
There will be consequences to your every word and action.
Enemy onslaught.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Shut down. An enemy has been defeated.
ยังมีแม่งใส่ต่อเลยวะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ดาซี่เขาแบบใจแน่วแน่เอาป้อมอย่างเดียวเลย
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเรา ถูกโจมตี
It is time that the world awakens. Everyone is anticipating our blissful arrival.
เอาเอาคิวเลนได้มา สามตัวนี้เลยดาซี่ ulti แล้ว
Auspicious clouds!
Onslaught.
เชี่ยดาซี่เนี่ยแอค
ป้อมเลน Dark ของเรา ถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
แอคนะครับแอคนะครับ
Bloodbath.
Sumeru welcomes all but malicious minds.
An enemy has been defeated.
แพ้มาหลายเกมแล้วเว้ย
Let fly! Ah.
นี่กูควรออกไอ้สลิกสติงหรือวะหรือว่าแบบไปดาบขี้แม่งเลย
โจมตี
เร็วแล้วเนี่ย
เทวดัส
Let fly!
ถอย
ดา ซี่อันติแล้วบอกนะ
Blessed be the true-hearted and diligent ones. Ah! Stars aligned! Let fly!
Please An enemy has been defeated.
You are
Dominating.
ฟอร์เรนอันติแล้ว
Your team has destroyed a tower.
What you fulfilled throughout auspicious clouds!
เชี่ยโดนทุกเม็ดเลยเมื่อกี้
เคลียร์คลิปเลน Dark ที
I do not attend to Sumeru affairs unless I have to. The place should be run by those beings themselves. Stars aligned! Ah!
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว กำลังไปช่วย
Auspicious clouds!
An enemy has been defeated.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
Double kill.
คิวเลนอยู่ไหนวะ
Shut down.
ไปละคิวเลนหาย
Legendary.
เฮ้ยเฮ้ย อะไรจ้าอะไรจ้าอะไรจ้า อะไรจ้า
Deserve it.
แม่งดีนะ เชี่ยถอยพอดี ว่าแล้วมันต้องเข้ามา
Your team has destroyed a tower.
ยืนเลนแม่งแพ้ทุกเกม skin อย่างสวยแพ้แม่งก็ท้อนะเว้ย
Move! There will be consequences to your every word and action.
Ultimate. Your team has destroyed a tower.
Auspicious clouds!
Breakthrough! Your team has destroyed a tower.
Stars align!
Your team has destroyed a tower.
Let fly!
ไม่มี ulti หรอ
An ally has been defeated.
มันจะโดนคิวเลนมันจะโดนคิวเลน
Enemy double kill. An ally has been
อ้า
legendary.
ไอ้เจ๋ ดาซี่ดีจ้า ดาบแดงแม่งเลยดีไหมดาบแดงไปเลยไม่ต้องตายเกิดหรอก ขายทารอนทำไมอ่ะโหดูสวยนะแต่ผมไม่มี ulti แต่กูเสียวคิวเลนแม่งเห็นนะเห็นแวบๆข้างหลังอะ L ซ้าย
ระวังป้อมเราด้วย
For what you've fulfilled throughout the past, I hereby bestow blessings upon your life into the new year.
เฮ้ยโดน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 ไอ้เหี้ยคิวเลนโดน
An enemy has been defeated.
Stars align!
หลายๆคนคงอยากดูดาบแดงมากกว่าตายเกิด
May the blessing carry you through the new year.
ระวัง Dark Slayer ให้ที
Let
รวมตัว
You have defeated an enemy.
Stars align!
มีล้างไหม น่าจะมีละ
Move!
กูโดนอะไรวะ
Stars align!
โอ้ยอย่างสวย
Ally has
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Let
ถอย
Your tower has been destroyed.
เอาเรื่องว่ะดาซี่อ่ะ
There will be consequences to your every word and action.
Stars aligned!
Holy Dragon has been defeated.
I do not attend to their affairs unless I have to. The place should be run by those beings themselves.
ระวัง Dark Slayer ให้ที
<laughs> Stars aligned!
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
เทลเทลเทลคิวเลนคิวเลน
Double kill.
เอ้ยหมดว่ะ วู้
Enemy has been defeated.
จบแล้วเหรอ เออจบก็จบนะชนะ ตีเสมอเปล่า โอ้กูแพ้มาหลายเกม เลยสัตว์
I see in merit. Auspicious clouds!
skin ใหม่ฝั่งตรงข้ามถึงกับกดยอมแพ้ เฮ้ย เอาไปยืนผิดที่นี่เอง ยืนเลนแพ้ทุกเกม เข้าป่าแล้วสบายขึ้นเยอะเลยเวน เข้าป่าแล้วมีเวลาว่างเลย ชนะกับเขาสักทีนะ
It's the beasts.
เจ้าไฮยาเตะ เอ็ม วี พี สีทองสักที ชนะแล้วเว้ย ชนะแล้วเว้ย หลังจากที่เรา แตกรัวๆ อ่ะ กูดิกูตั้งแต่ skin ใหม่มากูแตกทุกเกมครับ เกมนี้ได้ที่สอง ได้ซิลเอ้ยได้ไฮยาเตะมาแตกทุกเกมก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไฮยาเตะ เข้าป่าสักรอบ
คิดจะเติมเกม อาร์ โอ วี ผมขอแนะนำ แอดไลน์ไปที่ แอดวิสาอย่าลืมแอดนะครับ เติมง่ายสะดวกปลอดภัย มีโปรโมชั่นพิเศษมากมายสำหรับสายเติม คิดจะเติม อาร์ โอ วี คิดถึงวิสา